ความเดิมจากตอนที่แล้วที่ผมไม่ไม่ใช่คนที่ชอบเล่นเกมแนว horror นะครับอันนี้ What in the world นี่มันตัวอะไร ดูดิอ้าโอ้ <laughs> ไม่อยู่หรอก เอาเฮ้ยนั่น อะไรอ่ะอ้าอ่ารอบสองจริงๆจริงๆก็ไม่ใช่รอบสองอันนี้น่าจะเป็นรอบสามมาก เย่เอออย่างน้อยรอบนี้ผมจะต้องรอดไอ้ผีตัวนั้นได้โอ้ห้องนี้ดูดีจังโอ้ใครเป็นคนจัดตู้อย่างนี้นี่ดูเหมือนจะต้องลงไปข้างล่างห้องมืดคุยยาละถ้ามืดอย่างนี้แปลว่าไม่เอ่อโอ้ my god อ่าโอเคไม่มองก็ได้ <coughs> Look at me last chance to look at me survive the eyes อ๋อเรารอดเหรอก็คือห้ามมองโอเคงั้นมองพื้นเผื่อมันโผล่มาอีกอุ้ยไอตัวนั้นมาแน่แน่เลยเออใช่ไหมวู้มาแล้วไปแล้วอ่ารอบนี้รอดรอดสองตัวเลยโอเคลืมดูเลยว่ามันมีอะไรให้หยิบไหมเก้าห้องนี้ไม่มีอะไรเอ้าเดจาวูเหมือนเคยผ่านห้องนี้มาแล้วแย่ละโอเคมองลงมองลงที่พื้นเดี๋ยวเจอไอ้ตัวเมื่อกี้เออโอ้โอถ้าไฟกระพริบแปลว่ามาใช่ไหมโอเครอดอ๋อด่านนี้ที่มากับเอ่อหลายๆคนจะรอดได้ไหมเนี่ยเราจะต้องหาเออเราต้องหาอะไรเราไม่รู้ตอนนี้คือครั้งแรกนี่เหรอใช่ปะนี่คืออะไร อ้าว มันไม่มีอะไรเลยในห้องนี้ สงสัยเราแค่ต้องกด ไอ้ปุ่มนั้นมั้ง โอเค อ่า จริงด้วย แค่ต้องกด โอ้ โซฟาดูหรูจัง เอ่อ โอ้ no ต้องมองลงอีกแล้ว เดี๋ยวเจอลูกกระตาย โอ้ นี่คืออะไร โอ้ เงิน วู้ เรารวยแล้ว เออ เดินชนกำแพงก่อน speedrun กดแบบเร็วๆ ตรงนี้กดได้ไหม โอ้ อันนี้อะไรเนี่ย Theory ทฤษฎีอะไร เหมือนรูปภาพไม่ค่อยสำคัญมั้ง แต่คลิกดูไว้ อีกแหละ เราไม่มีไฟแช็กอะไรเลยใช่ไหม แย่จัง มองลงก่อนเดี๋ยวเจออะไร โอ้ ไฟกับพริบแล้ว ตัวนี้มาบ่อยๆ อ้าว โอ้ ตัวอะไรอ่ะ What? Peekaboo I see you ตกใจคิดว่าแมลงสาบเกาะ แต่จริงๆแล้วเป็นแค่โฮมอคคือไล ก็ ตกใจ อ๋อ ห้องนี้เคยมาแล้วจำได้ เออ อ่า ไฟแช็กมีสักที จะได้มองเห็นสักทีในความมืด นี่คืออะไร เก็บเงินเยอะๆก่อน จะได้เอามาทำได้หลายๆอย่าง ไฟแช็กมันมีวันหมดไหมนะ ฮะ โย่ นั่นมันอะไรอ่ะ เอาเผาเลย ไม่เผา โอเค โอ้ my god มีเยอะเลยนี่ นี่ไม่ใช่รูปภาพ คือเรากำลังจะตายมันกำลังจะโดนลูกตากิน ใช่ไหมอ๋อไม่ โอเคอ๋อ no โอเคลูกตามันเออโอ้โหทำไมมันมีเยอะจังโย What's up อ๋อไปกับพริบแล้วเหรอ โอ้ไม่นะ มันแปลว่าไอ้ตัวนั้นจะมา ไม่มีที่หลบด้วยอ๋อกุญแจเหรอ ต้องหากุญแจอ้าวหรือว่าตัวนั้นไม่มาละเพราะว่าอุ๊ยกดผิดกดผิดกดคือเราต้องทำยังไง ต้องนอนอ่ะอ๋อ นอนนี่คือแอบข้างใต้ไม่เกี่ยวจะบอกได้อยู่ห้องนี้ โอ้ ห้องนี้มีแสง แต่ว่าใช่ เออ <laughs> ผิดอีกแล้ว นั่นไงกุญแจ โอ้ my god ตุ๊กตามันกระพริบอย่างกับเป็นบั๊กเลย อ่า เงิน เพิ่ม เพิ่มเงินเพิ่ม โอเค เออ what นั่นมัน ฮะ โอ้ no โอ้เราอ้าวเราไปยังไงอ่ะอ๋อต้องสไลด์ โอ้ my god อ้าอ้าเราโดนซิกเหรอ โอ้โอเค ต้อง ต้องก้มลง ต้องก้มลง ต้องคิดว่าต้องกระโดดข้ามตอนแรก อ่า อย่างน้อยรอบนี้ก็ไปไกลได้หน่อย โอเค ก็ยังดี รอบนี้ผมได้รอดนานกว่ารอบที่แล้วเยอะเลยนะครับ โอ้ แต่เกมนี้ก็ยากกว่าที่คิดเยอะเลย ดูซิว่าผมจะทำได้ดีกว่านี้ไหมรอบหน้า ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้นะครับ เอ่อ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับกายแม็กเกนจอยผมด้วยเพราะผมก็กลัวเหมือนกัน